สวัสดีจ้า ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Mini World Block Art นะ ทุกคน ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามุมมองปรับตรงไหนก็กดไปที่ตั้งค่าแล้วก็ตั้งการตั้งค่าเกมนะทุกคน แล้วก็จะมาที่พื้นฐานตรงนี้นะทุกคนจะมีมุมมองอยู่ อ่า วันนี้ ทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างฟาร์มผึ้งกันนะทุกคน ถ้าใครอยากมาร่วมสร้างบ้าน เอ็น พี ซี กับเรานะทุกคน เป็นเมืองนะ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้น ไอ ดี แมปไว้ให้เนาะ แล้วก็ กติกาก็คือถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าทุบบล็อกนะทุกคน ทุบบล็อกที่เราสร้างกันไว้นะทุกคน อย่าทุบนะ แล้วก็เราจะให้ทุกคนสร้างบ้านกันนะทุกคนช่วยกันออกแบบบ้านนะ ถ้าใครอยากจะเล่นเวลาเราเล่นเกมกันเราก็จะเล่นประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งกันนะทุกคน แต่บางวันเราก็จะไม่ว่างแล้วก็อาจจะไม่ได้มานะทุกคน ช่วงนี้เราไม่ค่อยว่างเนาะ นี่วันนี้เราจะพามาดูบ้านเรากันด้วย แล้วก็เราจะมาสร้างฟาร์มผึ้งกันด้วยนะทุกคน ทุกคนเรามีอะไรจะบอกทุกคนงงไหม อันนี้เป็นน้ำใช่ไหมเนี่ย เสร็จแล้วถ้าเราวางดินบนน้ำใช่ไหม เนี่ยทุกคนดินในป่าฉ่ำมันจะกลายเป็นสีเขียวนะ เนี่ยทุกคนอันนี้เราเพิ่งรู้มา ถ้าเราถ้าเราวางน้ำเองมันก็จะไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู ทุกคนเราไม่รู้นะว่าทำได้หรือเปล่า อ่ะ อ้าวทุกคนทำไม่ได้อะมันต้องเป็นบ่อเล็กๆนะทุกคน มันต้องเป็นบ่อเล็กๆถึงจะทำได้นะ ไหน นี่ไงทุกคน นี่ไงเนี่ย เป็นสีเขียวแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ย เห็นไหมสีเขียว เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสาเหตุเพราะอะไรเป็นบั๊กเกมหรือเปล่า หรือว่ามันอยู่ใกล้ป่าพีชทุกคน ทุกคนเรามาสร้างบ้านใกล้ป่าพีชเนี่ย นี่ ทุกคนต้นไผ่กับต้นพีชนี่นะ นี่ เราก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็เพิ่งเจอป่าพีชนะ ทุกคน เราจะกลับไปที่บ้านเราเหมือนเดิมนะทุกคน ทุกคนตอนแรกเราก็มองป่าพีชเป็นป่าฉ่ำเฉยเลยอะ เราสร้างกันมานานมากอะแต่เราไม่เห็นเลย ทุกคนอันนี้เป็นอัปเดตใหม่นะ เป็นไบโอมใหม่นะทุกคนป่าดงดิบนะอันเป็นต้นอาร์เบอร์นะทุกคนในป่าดงดิบ อันนี้เราปลูกเอาไว้แต่เราไม่รู้ว่ามันจะกินที่ถึงสิบห้าบล็อกขนาดนี้นะทุกคน ต้นมันใหญ่มาก แล้วเราก็ปลูกต้นกล้วยไว้ด้วยนี่ต้นกล้วย แล้วก็มีพุ่มไม้ อันนี้เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าหนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะทุกคน น่าจะใช่แหละมั้งคงไม่จำชื่อเวอร์ชันผิดหรอก โอเคเรามาเริ่มสร้างฟาร์มผึ้งกันอุ้ยทุกคนลิ้นพัน เราจะมาตีรั้วตรงนี้กันก่อนทุกคนตรงนี้เราวางผิดนะ แล้วก็วางบล็อกเลยจ้า ทุกคนเราว่าตรงนี้เราไม่ ทำเป็นอย่างนี้ดีกว่าเราจะทำเป็นกระจกเลยไหม เออทุกคนเราทำเป็นกระจกเลยก็ดีนะ เราจะทำฟาร์มน้ำผึ้ง ถ้าใครยังไม่รู้ว่าฟาร์มน้ำผึ้งทำยังไงเรา ก็มาดูกันในนี้ได้เลยนะทุกคน ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องลบนะทุกคนเราจะทำแบบนี้ไปเนาะ แล้วก็เอ้ทุกคน อ๋อนึกว่าอะไรทุกคน โอเค ตอนนี้เราต้องการไม้พีชนะทุกคน ไม้พีชแล้วก็ใบพีชนะทุกคน ถ้าใครไม่รู้ว่ามันเก็บใบไม้ยังไงเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะทุกคน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็ มีกรรไกรนะทุกคน นี่นะกรรไกรอันนี้กรรไกรเหล็ก ทุกคนเนี่ยมันจะใช้ตัดใบนะ แบบนี้ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยใบ เนี่ย กรรไกรเหล็กใช้ตัดใบนะทุกคน แล้วก็เราจะมาเริ่มสร้างเสากันเลยดีกว่า ตุ๊ดตุ๊ด สามสี่ เราจะทำสูงประมาณนี้ดีไหมทุกคนประมาณนี้เนาะ หนึ่งสอง สามสี่ แล้วก็ห้าอีกบล็อกหนึ่ง โอเคทุกคนแล้วก็ตีมาอย่างนี้เลย แต่ตรงนี้เราจะทำเป็นกระจกกันเนาะ เป็นใสๆเลย คนตรงนี้ไม่ต้องงงนะว่ามันบุอะไร มันบุทางที่เราอุดเอาไว้นะกันนะ นี่แล้วก็ สร้างเสาไปเลย สามสี่และห้านี่ แล้วก็ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  วางประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็สร้างกันต่อไป เลย นี่ได้แล้วนะทุกคนได้โครงแล้วแล้วก็ ทุกคนเราจะทำใต้พื้นนี้เป็น ไม้พีด้วยนะ ทุกคนเราก็ตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยนะแบบนี้ อ่ะแล้วก็ เราจะทำให้ตรงนี้มันตั้งนะทุกคน ตรงนี้อ่ะ ว่าเราจะทำเป็นช่องใส่น้ำผึ้งนะทุกคน เอาไว้เก็บน้ำผึ้งได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวางกระจกกันเลยจะเอาเป็นกระจกสีอะไรก็ได้ทุกคน แต่เราจะเอาเป็นกระจกแผ่นสีฟ้าน้ำทะเลนะ เราว่ามันสวยดีถ้า ทุกคนชอบกระจกสีอะไรก็บอกกันมาได้เลย นี่ แล้วก็วางกันไปเลย แบบนี้นะทุกคน เราจะไม่ค่อยทำกันแบบนี้นะ เวลาพวกเราสร้างเราก็ จะไม่ค่อยทำแบบนี้กัน ตึ๊ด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  ให้ทุกคน การวางกระจกเป็นสิ่งที่ยากมากนะ เสร็จแล้วทุกคน เราจะตกแต่งด้วยการ เอานี่ ทุกคนเราจะเอาแผ่นไม้อะไรมาใส่แทน จริงไหมทุกคนเราจะเอาแผ่นไม้อันไหนดี แผ่นไม้แผ่นไม้สนแผ่นไม้พอลล่าแผ่นไม้ฉำฉาแดงแผ่นไม้หนานมู่ ทุกคนเราจะเอาแผ่นไม้อาเบอร์แต่เราหาไม่เจอ เราจะใช้วิธีนี้กันเลยนะทุกคน เอาโต๊ะคาบออกมาเลย คาบของเลย แล้วก็ทิ้งของไปช่องหนึ่งเราจะทิ้งของไก่ นี่แผ่นไม้อาเบอร์ นี่ ตุ๊ดตุ๊ด นี่ คนแล้วก็วาง ตุ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ดตุ๊ดอ่านี่ได้ละ ทุกคนเสร็จแล้วเราก็ทิ้งแผ่นไม้อาเบอร์ไปเลยทุกคนนะเป็นมัดเกมแล้วนะจริงๆมันควรจะหมดตั้งแต่ ตรงนี้เลยใช่ไหมแต่มันไม่หมดเพราะมันเป็นโหมดสร้างสรรค์นะทุกคน เนื่องจากเราปรับให้มันเป็นเป็นบล็อกแบบนี้แล้วคนมันเลยเป็นแบบนี้กันเลยนี่สวยงาม เหมือนใบเมเปิลน่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราอุดดินกันตรงนี้ ทุกคนคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เราก็จะใส่ประตูกันเลยเราจะใส่ประตูอะไร ทุกคนถ้าเราทุกคนปลดล็อกประตูอะไรก็ใส่ได้หมดนะทุกคน นี่แบบนี้ เนาะ อ่ะ นี่ แล้วก็ตุ๊บเนี่ยทุกคนเปิดได้เนี่ย เวลาทุกคนเปิดต้องรีบปิดนะไม่งั้นผึ้งมันจะบินออก แล้วก็ เราเอากระจกสีฟ้าน้ำทะเลมา ทุกคนถ้าเราทำแบบนี้มันจะช้าเราขออนุญาต copy บล็อกเลยนะ นี่ ทำแบบนี้ copy บล็อกกันไปเลยจ้า copy แล้วก็ copy นี่ทุกคน สวยงาม ถ้าได้แล้วก็ทำรังผึ้งกันเลยนะทุกคน นี่เราจะใช้รังผึ้งที่ว่างเปล่ากันนะ เราจะใช้ชิ้นส่วนรังผึ้งสามแล้วก็ ไม้พีชหนึ่งเราต้องไปทุบอันนี้นะทุกคน ถ้าใครโชคดีก็จะเจออันนี้เพราะว่าอันนี้มันหายากนะ เวลาเราปลูกเนี่ย เป็นรังผึ้งเต็มนะแบบเนี้ย เวลาเราตีปุ๊บ ก็จะได้ชิ้นส่วนรังผึ้งมา เนี่ยทุกคน โอเค ทุกคนเราจะวางกันแบบนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด นี่ ทุกคนได้แล้ว แล้วก็เวลาเก็บรังผึ้งเดี๋ยวเรา จะยกตัวอย่างให้ดูนะทุกคน เราขอหยิบถังมาก่อนนะ นี่ทุกคนเนี่ย นี่เปลี่ยนแบบการเล่นนะทุกคนอันนี้ ปุ๊บ นี่แล้วตักมันก็จะกลายเป็นรังผึ้งที่ว่างเปล่าแล้วมันจะ กลับมาเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้เองนะทุกคนนี่ พอคุณพอได้แล้วนะ เนี่ยก็วางตรงนี้เป็นที่เก็บน้ำผึ้งไป ทุกคนเนี่ยน้ำผึ้ง โอเค นี่นะทุกคน เสร็จแล้วเราก็วางผึ้งกันเลย ถ้าในโหมดผจญภัยเราต้องใช้ปืนยิงไข่นะทุกคน เนี่ย หรือถ้าใคร ไม่อยากใช้ปืนยิงไข่ก็ล่อผึ้งจากป่าพีชมาได้นะทุกคน ไปตีรังแล้วก็ ล่อมันมาแบบนี้นะทุกคน เราจะทำให้ดูเราต้องใช้ดอกไม้นะทุกคน นั่นก็คือดอกทานตะวัน เราใช้ล่อผึ้งเนี่ย เห็นไหมทุกคนเนี่ย มันบินตามเรา เห็นไหม แล้วก็เราต้องวาง ไว้แบบนี้นะทุกคน แบบนี้เราวางได้แล้ว เพื่อมันก็จะมาเก็บเกสรกัน แล้วก็ กันด้วย ฉากกั้นห้องดอกเหมย แบบนี้เพื่อเป็นการตกแต่งให้สวยงาม แต่ทุกคนมันไม่สวยเรา ต้องขยับออกมาอีกบล็อกหนึ่ง ทุกคนประมาณนี้เนาะแบบนี้ อันนี้ถ้าปลดล็อกก็ใช้เก้าร้อยมินิทัวร์นะ นี่ ถ้าใครอยากให้ พื้นเป็นสีอื่นเป็นบล็อกอื่นก็ปูกันได้นะ แต่เราจะไม่ปูเพราะเราขี้เกียจปู นี่เราก็ได้แล้วรังผึ้ง เสร็จแล้วเราจะพาไปทัวร์บ้านก่อน นี่ได้แล้วทุกคนเราต้องทำประตู เฮ้ยไม่ได้เรา เฮ้ยทุกคนเราทำทางนี้ นี่ แบบนี้ เฮ้ยทุกคนน้ำไหลเราต้องเอาบล็อกมา เราจะใช้บล็อกนี้ในการอุดนะ บล็อกนี้อิฐหินทรายเราจำไม่ได้แล้วว่าสี่ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยเจ็ดสิบนะทุกคน แต่มันต้องปลดล็อก นี่นะทุกคนแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ความจริงตรงนี้ทุกคนไม่ต้องทำก็ได้เดี๋ยวเราต้องทำบันไดกันอีกเนาะ อันนี้เป็นการทำบ้านของเรานะ ใครจะไม่ทำแบบนี้กันก็ได้นะ แต่เราทำแบบนี้กันนะ แล้วก็บันไดเราจะใช้เป็นบันได บันไดอะไรดี บันไดอิฐหินก็ได้นะทุกคน อันนี้วาง สวยงามได้แล้ว ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ทุกคนเราได้เทคนิคการสร้างโต๊ะมาใหม่ด้วยนะ นี่ทุกคน วิธีสร้างโต๊ะถ้าใครยังไม่ปลดล็อกโต๊ะ ทำแบบนี้กันได้เลยนะทุกคน ใช้ลายเสาอันนี้นะ เนี่ย เนี่ย ทุกคนมันวางติดกันได้เนี่ย เนี่ย สี่บล็อกเท่ากับ สี่อันเท่ากับหนึ่งบล็อกนะทุกคน มันวางมุมไหนก็ได้ เอ้ยทุกคนเราลบไม้พีช ทุกคนเนี่ยสักพักมันกลายเป็นแผ่นไม้อาร์เบอร์ปกติไปเลย นี่ไงแผ่นไม้อาร์เบอร์ทุกคน แล้วเรามาเจออะไรตอนนี้อ่ะ แบบที่ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะ ไปส่วนต่อไปกันเลย เฮ้ยทุกคนผึ้งบิน ผึ้งออกมาได้อย่างไร ทุกคน ทำไมผึ้งมันออกมาได้ ติดเหลืออยู่ตัวเดียว ปาดที่โท เหลือเปิดประตูทิ้งไว้อะทุกคน เราจะฆ่าผึ้ง ด้วยการใช้ดาบ เอ๊ะที่เกียจหาเซิร์ชดาบเลยนะทุกคนดออาบอเสร็จสิ้น อ่า นี่ทุกคนดาบพลังงาน ปิ้ว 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 ทุกคนสงสัยไหมทำไมเวลาผึ้งมันตายทำไมถึงตัวมันต้องม้วนด้วยอ่ะ จริงไหม ตัวสุดท้าย ปึ๊ด อ่า ทุกคนเข้าได้แล้ว แล้วเราก็ต้องมาเก็บเศษอุ๊ย ทุกคน มีผึ้งอีก ผึ้งหลุด ทุกคนผึ้งมาหลุดได้ไงเราอุดไปแล้วนะ ทุกคนถ้าใครรู้ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ สาเหตุอะไรที่ผึ้งบินออก หรือเราลืมปิดประตูตอนแรกอะ ทุกคน เนี่ยมันบินออกไปหมดเลยอะ เนี่ยทุกคนเหลือข้างนอกกี่ ทุกคนเราได้วิธี ทุกคนเราลืมไปเลยว่าเราใช้ทานตะวันล่อได้ ดอกทานตะวัน โอเคทุกคน ทุกคนเนี่ยล่อมา นี้แล้วก็เปิดประตู ได้แล้วทุกคน เสร็จแล้วเราก็ต้องวางผึ้งใหม่ กัน เลย หาไม่เจอเจอแต่ไข่ลิง อันนี้เป็นลิงเสือดาวแล้วก็มดที่อัปเดตมาใหม่ทุกคน เราวางผึ้งกันก่อนนะ มันทะลุใบไม้ได้เหรอ หรอ หรอ ทุกคนมันทะลุใบไม้ได้ เราไม่รู้ เราปิดกระจกดูเลย เออจริงด้วย มันทะลุ ใบไม้ได้ เดี๋ยวเราค่อยลอกกลับมานะทุกคน มานี่ ทุกคนเมื่อกี้มัน ทุกคนเราอุตส่าห์ล่อผึ้งเข้าไปแล้วมันก็ยังจะออกมานะ ทุกคนทำไมเราก็ปิ้งไม่ได้ เราก็วางแล้วนะ ทุกคนเราไม่นี่แล้วก็ ทุกคนเราจะปิดแบบนี้กันไปเลย เนี่ยทุกคนเท่านี้มันก็จะออกได้อยู่ไหม เราค่อยฆ่าตัวที่บินออกไปแล้วเราค่อยวางใหม่กันได้นะทุกคน เพราะเราขี้เกียจรอแล้ว แต่ว่ามันบินหายไปแล้วอะทุกคน บินไปป่าพีชเหรอ มันบินไปบ้านนี้น่ะอ๋อมันอยู่นี่ นี่ทุกคนอันนี้คือบ้านของนี่นานะ ก็จะมาทัวร์บ้านกันเลยนะ อันนี้เป็นครัวนี่ห้องครัว ทุกคนขออนุญาตนะ แป๊บนึง อันนี้คือห้องครัว นะ แล้วก็เราจะพาขึ้นไปบนบ้านกันเราขี้เกียจเดินนะทุกคน นี่ ก็จะมีถุงนอน ตรงนี้ แล้วก็มีเครื่องวัดสภาพอากาศ นะ โซฟา แล้วก็มีชั้นหนังสือตกแต่ง ในนี้ก็จะเป็นที่นอนเป็นเตียงหรูหรูหรานะทุกคนเพราะว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกเตียงสักทีแล้วก็มีตู้เก็บของ แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะครับเตาหลอมอันนี้ทางเมื่อกี้นะคน แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำตรงนี้คือบล็อกอะไรทุกคนไม่ต้องงงนะ เราจะทำเป็นอ่างล้างมือนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาอ่างล้างมือเข้ามานะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเหล็กจะได้ล็อกได้นะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มข้าว แล้วก็ตรงนี้เป็นฟาร์มต้นไม้กับฟาร์มดอกไม้ แล้วก็จะเป็นฟาร์มสัตว์ มีฟาร์มหมีแพนด้า แล้วก็ฟาร์มหมาป่า อันนี้เป็นฟาร์มสัตว์ปกติทุกคนเป็นรวม นะ แล้วก็มีดางโง่หนึ่งตัว มีหมีแพนด้า มีเพนกวินนะ แล้วก็ตรงเมื่อกี้เลยฟาร์มนะ ผึ้งถึงตรงนี้เราจะยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวเราก็จะกลับมาทำกันนะทุกคน ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายขอไปฆ่าผึ้งกันก่อนนะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราจะลงคลิปอะไรก็รอดูกันได้นะคน แล้วก็เราต้องกด subscribe กันสามช่องนะคน ก็คือมีช่องพวกเราเองช่อง MintTar Channel ช่องสีสหายและตุ๊กป่อง แล้วก็ ช่องนีน่าคอนนี่นะทุกคน ช่องของบ้านคุณนีน่า ช่องของคุณนีน่าคอนนี่ บ๊ายบาย